แบบดังและยิงงานที่แบบได้ตังค์รับงานไม่ได้ตังค์ไม่รับ
มันสั่นจริงหรือทำเนี่ย
ที่สุดเลยมีผู้ชายเนี่ยตาม
นวดโลหิตโลหิตมั้ง
เหรอชอบแกล้งอะไรยาย่าบ้าง
ไหนมันสั่น
ลมเยอะก็เอาแบบขำๆต้องทำ
ก็ก็จะมีนวดเป็นเป็นแบบเป็นแบบวงกลมนะครับ แล้วก็ตอนนี้สั่นแต่ประมาณว่าท้ายทอย
นี่คืออีกความสุขหนึ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากบริการ MOLY CARE
สนับสนุนโดย
มาล้างรถที่ MOLY CARE คู้บอนรามอินทราก็มีนวด สิบ บาท คุณก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อแล้วก็ relax ถือว่าเป็นอีกบริการหนึ่งที่ทาง MOLY CARE รามอินทราคู้บอนกมแปดที่จะเล็งเห็นแล้วก็มอบให้กับท่าน เชิญครับล้างรถที่เรา MOLY CARE รามอินทรากมแปด
คู้บอนครับ
คู้บอนนะครับ แล้วก็ มีนวดเก้าอี้ไฟฟ้า สิบ บาทนะครับ ก็ลองมาใช้บริการดู สุดยอดครับที่นี่บริการดีรถแน่นฝีมือเพียบ
จะถามพี่
ครับเรามาดูบริเวณนอกร้านครับ บรรยากาศโดยทั่วไป จะมีรถมาใช้บริการนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่โออากว้างขวางครับ มี ศูนย์เครื่องเสียงครับด้านหลังด้านข้างนะครับ มีศูนย์เครื่องเสียงด้วยนะครับ มีกาแฟด้วย ครับ แล้วก็มี ติดฟิล์มด้วยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้าน MOLY CARE คูคูบอนนะครับ อยู่กมแปดครับ ในซอยวัดคูบอน นี่ครับหน้าร้านของเรา นี่ครับ